สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคมชัดลึกกับผมวรเทพสุวัฒนพิมพ์นะครับที่จะเจอกันทุกวันที่นี่จันทร์ถึงศุกร์ 4 ทุ่ม 15 แบบนี้แหละครับแล้วมาดูกันว่าเรามีประเด็นที่คมทุกคำถามชัดทุกคำตอบและลึกทุกประเด็นอย่างไรนะครับกับแหล่งข่าวตัวจริงที่คุณผู้ชมจะต้องรู้ทุกข่าวสารบ้านเมืองเย็นวันค่ำวัน จันทร์อย่างนี้วันนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับคุณผู้ชมผมอาจจะจิตใจจดจ่อไปหน่อยเลยพูดผิดพูดถูก 11 กุมภาพันธ์วันนี้ความสนใจในบ้านเมืองยังคงอยู่ที่เรื่องของพรรคไทยรักษาชาติที่ได้เสนอชื่อของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีเป็นบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรี จนกระทั่ง ค่ำของวันศุกร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ได้มีพระราชโองการออกมา แล้วต่อจากนั้นจะเป็นอย่างไรบทบาทการเมืองจะเดินอย่างไรวันนี้ผมมีแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยด้วยครับนั่นก็คือ อาจารย์สมชายแสวงการสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติและท่านยังเป็นเลขานุการของคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดติดตามรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ตอนนี้เป็นไงบ้างครับยังติดตามข่าวสารบ้านเมืองอยู่นะอาจารย์
ก็ต้องติดตามเหมือนคนไทยทั่วไปเลยครับว่ามันเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อของการเมืองซึ่งผมคิดว่าแหลมคมมากแล้วก็
ฮะ ครับ ฮะ
มีจุดที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของประเทศด้วยถ้าเราเดินไม่ดีเราอาจ
ครับ ครับ
ซ้ำรอยและตกเหว
ฮะ
เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ครับผมอยากให้คนไทย เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันและเดินไปให้ได้ครับอะไรถูกว่าไปตามถูกอะไรผิดว่าไปตามผิด
ฮะ
ไม่มีใครกลั่นแกล้งใคร
ครับ
เมื่อใครทำอะไรไว้มีความรับผิดชอบตามกฎหมายต้องว่าตามนั้น
โอ้อาจารย์เปิดประเด็นได้น่าสนใจมากขอบพระคุณมากจริงๆครับอาจารย์บอกว่านี่คือช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อนี่คือเวลาที่เราจะต้องรู้ว่าอะไรจะเดินต่อไปไม่อย่างนั้นประเทศเรามีสิทธิ์ที่จะเดินผิดทางแน่ๆ
ใช่ครับ
ผมถามอาจารย์อย่างนี้ พระราชโองการที่ พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระมหากรุณาธิคุณเผยแพร่ออกมาสู่ปวงชนชาวไทยเมื่อเวลาประมาณ 22 นาฬิกาเศษๆของวันศุกร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมครับสำหรับพระราชโองการที่ออกมาเพื่อ ปัดเป่าหรือเพื่อขจัดข้อขัดแย้งทางการเมือง
ก็เรียนว่าพระราชโองการเนี่ยเราจะสังเกตว่ามีหลายเรื่องนะครับ
ฮะ
แต่งตั้งประธานกรรมการองค์กรอิสระแต่งตั้งนายทหารพระบรมราชโองการอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้
ครับ ครับ
คนชาวบ้านจะคุ้นชินแต่พระบรมราชโองการอันเนี้ย
ฮะ
ไม่เกี่ยวข้องการเมืองนะแต่เป็นการในการดำเนินการในเรื่องของสิ่งที่เป็นถ้าพูดง่ายๆทางภาษาโบราณคำสั่งพระมหากษัตริย์
ฮะ ฮะ
เพราะเป็นกฎหมายที่ลงในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่136ตอนที่37 งวันที่8 กุมภาพันธ์
ครับ
อันนี้ถือเป็น
นี่ต้องถือเป็นกฎหมาย
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ฮะ
ก็เหมือนกับพระบรมราชโองการแต่งตั้งแต่เป็นอันเนี้ยเพื่อชี้ขาดในกรณีที่
ฮะ
มีคณะของพรรคการเมืองพรรคทษช.เนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ
ไปนำเอา พระบรมราชวงศ์
พระนาม ฮะ
ของทูลกระหม่อม
ครับ
มาลงสมัครเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ ท่านได้มีพระบรมราชโองการชี้ขาดว่า
ฮะ
ทูลกระหม่อมนั้นยังเป็นพระบรมราชวงศ์
ฮะ
ซึ่ง อยู่เหนือการเมือง
ครับ
อยู่เหนือสิ่งที่จะเอามา ละเมิดมิได้
ฮะ
อันนี้ชัดเจนมาก
ครับคือในนาทีนี้ในนาทีนั้นนะฮะก็ถือว่าอย่างที่บอกเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ยังคาใจของคนไทยทั้งประเทศอยู่
ครับ
ความสับสนความไม่ชัดเจนแต่ทีนี้ถ้าผมจะถามเพิ่มเติมว่าแล้วจริงๆมันจะสอดคล้องกับเมื่อกี้ในส่วนของพระบรมราชโองการหรือพระราชโองการเนี่ยถือเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือปฏิบัติตามตัวบทกฎหมายอย่างนั้นเลยหรือไม่ครับอาจารย์
ครับผมอ่านย่อให้ชัดย้ำกันเลยนะครับท่านใช้คำว่าการนำสมาชิกชั้นสูงในพระบรมราชวงศ์มาเกี่ยวกับข้องกับระบบการเมืองไม่ว่า
ฮะ
จะโดยทางใดก็ตามจึงเป็นการกระทำที่ขัดต่อโบราณราชประเพณี
ครับ ครับ
ขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมของชาติถือเป็นการกระทำที่มิบังควรไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
ฮะ
อันนี้ชัดนะครับ
ครับ
สิ่งที่ปรากฏอยู่อย่างนี้ถามว่าเป็นกฎหมายไหมเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติตามไหม
ฮะ
รัฐธรรมนูญชัดเจนครับมาตรา 5 วรรค
ครับ
2นะครับในเรื่องของการใช้บทบัญญัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอำนาจอธิปไตย
ครับ
ที่มี3ฝ่าย
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นมาตรา 6 เรื่ององค์พระมหากษัตริย์ทรงอยู่ใน ฐานะเคารพสักการะผู้ใดละเมิดไม่ได้
ครับ
มาตรา 5 นี่ชัดครับบอกว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ วรรคนี้ครับเมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใดให้กระทำการหรือวิจัยกรณีนั้นเป็นไปตามประเพณีการปกครองไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ชัดเจน
ชัดเจนครับ
ชัดเจน
เพราะสิ่งที่พรรคการเมืองนั้นอ้าง
ฮะ ฮะ
หยิบยกโดยบอกว่าตรวจสอบคุณสมบัติแล้ว
อืม
ฝ่ายกฎหมายชัดเจนว่าท่านใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ อืม
ท่านสามารถดำรงตำแหน่งได้เพราะได้ลาออกจากสามัญชนเมื่อปี 2515 แล้ว
ฮะ
บัดนี้พระบรมราชโองการวินิจฉัยชัดเจนว่า
ฮะ
ท่านยังทรงเป็นพระเชษฐาภิคินีในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
และพระบรมราชวงศ์ อันนี้ชัดมากเพราะชัดนี่สิ่งเหล่านี้ก็คือวันนี้กกต.ได้ยืนยันในการไม่ประกาศ
ฮะ
รายชื่อของพรรคไทยรักษาชาติที่เอาชื่อทูลกระหม่อม
ครับ ฮะ
มาเป็นแคนดิเดตนายกขณะที่ประกาศ 45 พรรคแล้วอันนี้ก็เป็นความที่ตอบได้ว่ากกต.ได้ปฏิบัติตามแล้ว
ครับ
เพราะได้ทรงวินิจฉัยขีดเส้นแล้วว่า
ฮะ
พระมหากษัตริย์ลงมายุ่งกับการเมืองไม่ได้
ครับนั่นก็คือสิ่งที่คนไทยทุกคนต้องรับไว้เหนือเกล้าเลยด้วยความปิติยินดีถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เอาล่ะทีนี้เมื่อเราพูดกันอย่างนี้มันจะเป็นโอกาสไหมอาจารย์ให้ฝ่ายที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับบ้านเมืองมาใช้โอกาสนี้สำหรับพระราชโองการในการตีความเข้าข้างตนเอง
มีฝ่ายที่พยายามล้มสถาบันก็พยายามหยิบยกในสิ่งที่ เป็นโทษ
ฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นคุณเป็นคำชี้ขาดที่ชัดเจนมากแล้วก็เป็นไปตาม
ครับ
หลักรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับแล้วก็โบราณราชประเพณี
ครับ
ซึ่งค่อนข้างชัดเจนมากว่าพระองค์ท่านทรงอยู่เหนือ ความขัดแย้ง
ครับ
ทรงเป็นกลางทางการเมืองไม่ลงมายุ่งกับการเมืองเพราะฉะนั้นการที่พรรคการเมืองหนึ่งใช้ข้ออ้างทางกฎหมาย
ครับ ฮะ ครับ
ไปบอกว่า ทูลเชิญแล้ว
ฮะ
ลงนามแล้ว
ฮะ
เข้าตามกฎหมายพรบประกอบรัฐธรรมนูญพรรคการเมืองหมดแล้วเนี่ย
ครับ
ไปไม่ได้ครับทีนี้ ประเด็นของพระองค์ท่านพระมหากษัตริย์เนี่ยจะไม่ทรงยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
คือใครอย่าได้ไปเอาไปแปดเปื้อนพระองค์ท่านเด็ดขาด
ถูกต้องครับมาตรา 6ที่ผมได้เรียนแล้วในรัฐธรรมนูญชัดเจนมากว่าพระองค์ท่านลงไม่ได้เกี่ยวข้องรวมถึงพระบรมราชวงศ์ด้วย
ฮะ ครับ ฮะ ครับ ฮะ
ทีนี้คนจะโจมตี
ฮะ
ก็พยายามจะหยิบยกประเด็นนี้ซึ่งผมคิดว่า
ไปตีความเข้าข้างตนเองอีก
คนไทย 69 ล้านคนเคลียร์
ฮะครับ
ชัดเจนมากว่าพระองค์ท่าน
ครับ
ได้ตัดสินเรื่องนี้
ฮะ
ไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง
ฮะ
ใดๆเลยแต่เป็นเพียงเพราะมีคนไปอ้างว่า
ฮะ
นำ พระเชษฐาภคินีหรือพี่สาวท่าน
ฮะ
มาลงเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ท่านก็ชี้ให้เห็นว่า พระองค์ท่านอยู่เหนือความขัดแย้งอยู่เหนือการเมือง
ฮะ ครับ
ไม่ได้ลงมาในสู่สนามการเมืองเพราะฉะนั้นก็คือการแบ่งเส้นตรงนี้ชัดเจนครับ
ครับ ก็เป็นหน้าที่ของประชาชนคนไทยโดยปกติคนที่จะต้องมีหน้าที่เพราะฉะนั้นเอาละครับผมมาถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเอาละหลังจากที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นตั้งแต่เช้าวันที่8จนมาถึงค่ำของวันที่8วันนี้ล่วงเลยมาจนวันที่11เมื่อเช้าวันนี้กกต.เริ่มที่จะประชุมเพื่อจะหาทางออกเกี่ยวกับกรณีเช่นนี้ กกต.เนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการอย่างไรครับอาจารย์
กกต.เนี่ยมีหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะฉะนั้นกกต.เป็นคน
ฮะ ครับ
กำหนดกติกา
อืม
ตามที่พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส
ฮะ
มีหน้าที่เป็นนายทะเบียนพรรคการเมืองตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมีหน้าที่ออกประกาศคำสั่งข้อห้าม
ฮะ
ประการแรกที่ออกมาที่คุณไพบูลย์นิติตะวันไปยื่น
ฮะ
เรื่องการหาเสียงโดยจะนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาอ้างอิงหรือมาหาเสียงไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็มีข้อถกเถียงซึ่งก็ต้องสืบต่อว่ามีการเอามาใช้ในการหาเสียงโดยนำ
ครับ
พระบรมราชวงศ์มาหาเสียงหรือไม่นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่เดี๋ยวผมค้างไว้ก่อน
ในวินาทีนั้น
ในวิธีนั้นและเราต่อไปจะต้องสืบสาวราวเรื่องต่อนะครับประเด็นที่2คือกกต.ต้องวินิจฉัยว่าจะประกาศ ในรายชื่อของพรรคการเมืองที่สมัครแข่งขันทั้งหมดเนี่ยมีแคนดิเดตอยู่กี่คน
รับรองกี่คนไม่รับรองกี่คนประกาศกี่คนไม่ประกาศกี่คน
รวมถึงการจัดการเลือกตั้งไปจนเสร็จเลย
ฮะ
นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่กกต.
ครับ
เพราะฉะนั้นขณะนี้มีเรื่องที่สังคมสงสัย มีเรื่องที่คุณไพบูลย์ร้องแล้วมีเข้าใจว่าคุณศรีสุวรรณก็ไปร้องเพิ่ม
ฮะ
อันนี้กกต.ต้องวินิจฉั
ฮะ
ยก็จะมีหนึ่งอันนี้ผมคิดว่าจัดเรียบร้อยแล้ว
อืม
คือหนึ่งไม่ประกาศรายชื่อของพรรคไทยรักษาชาติ
ฮะ
ในเรื่องของทูลกระหม่อม
ครับ
เรียบร้อยแล้วเป็นการเดินตามพระบรมราชโองการ
ฮะ ครับ
ซึ่ง เป็นที่ชี้ขาด
ฮะ
สองคือกกต.ตั้งกรรมการสอบสวนวันพรุ่งนี้
ครับ
5-7 คนอย่างที่แถลงแล้ว
ครับ
สำคัญที่สุดคือต้องเร็วด้วยครับ
ทำไม
ไม่เร็วจะเกิดปัญหาขึ้น หนึ่งความสงสัยของพี่น้องประชาชนสองการลุกลามในการจาบจ้วงวันนี้เราพบการปล่อยข่าว มีการปล่อยข่าว Facebook ปลอม
โอ้โหเยอะไปหมด
มีการปล่อยข่าวคำสั่งคสช.ปลอมปลด
ฮะ
ผบ.เหล่าทัพ
ครับ
มีการปล่อยข่าวเรื่อง การเคลื่อนย้ายกำลังพลซึ่งความจริงเป็นการฝึกตามปกติที่ลพบุรีแล้วก็คอบาโก
อ่า ครับ ฮะ
อย่างที่เป็นต้นแล้วก็มีการสร้างกระแสโจมตีสถาบัน
ครับ
ซึ่งต้องถือว่าเป็นความมั่นคงของชาติ
ฮะ
สำคัญมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องชี้ขาดคือ
ฮะ
หนึ่งคือกกต.เห็นว่าการกระทำดังกล่าวนั้น มีส่วนของใครที่ต้องสืบสาวไปหา ผู้ บงการ ใครสั่งการ กรรมการคนไหนประชุมอยู่หรือไม่แล้วมีมติอย่างไรประการที่สองคือผู้รับผิดชอบ สิ่งเหล่านี้ได้ชัดเจนว่าข้อกล่าวหาในเรื่องของการใช้สถาบันพระมหากษัตริย์หาเสียงประการหนึ่งนะข้อกล่าวหาอีกอันหนึ่งคือการทำผิดพรบพรรคการเมืองมาตรา 92 อนุ 2 คือเรื่องการเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอันนี้สำคัญมาก
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าข้อกล่าวหานี้ กกต.ต้องชี้
ครับ
นะครับสามก็คือว่าต้องทำให้ทั้งหมดจบโดยเร็ว จบโดยเร็วยังไงครับถ้าปล่อยให้มีการเลือกตั้งวันที่ 24 มีนาคมและมีการเลือกตั้งก่อนในนอกราชอาณาจักรพรรคไทยรักษาชาติจะถูกยุบไม่ถูกยุบกรรมการจะอยู่ไม่อยู่สมาชิกจะหาเสียงได้หรือไม่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขารอคอยอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย
ไม่ใช่ว่า พอให้เขาหาเสียงไปเลือกตั้งไปเหนื่อยจนเสร็จแล้วไปยุบเขาทีหลังอย่างนี้ก็ไม่ยุติธรรมกับเขาเท่าไหร่
ใช่ครับมันอาจจะเกิดการจลาจลความวุ่นวายเพราะถ้าชี้ขาดซึ่งกกต.มีหน้าที่กกต.ภาษาเราเรียกได้ง่ายว่ากรรมการกล้าตาย จริงก็คือ
กกต.กรรมการกล้าตายนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่กรรมการกลัวตาย ก็ ในการเขียนรัฐธรรมนูญอาจารย์มีชัยกับคณะเขียนเลยครับว่าต้องมีความกล้าหาญ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ากกต.จะตัดสินเรื่องนี้โดยเร็วภายในระยะเวลา 3-4 วันเนี้ย ซึ่งข้อกฎหมายดูไม่ยากมาตรา 92 อนุ 2 เขียนค่อนข้างเคลียร์ก็ไปดูว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองหรือไม่
ครับ ครับ
ถ้าเป็นก็ต้องไปสืบข้อเท็จจริงต่อว่า เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดวันที่ 8 เหตุการณ์นี้เกิดในวันที่
อืม
7
อืม
ผมเรียนอย่างนี้ครับไม่ได้กล่าวหาผมได้รับเอกสารมา2แผ่น
ครับ
ซึ่งพี่น้องประชาชนคงได้รับแล้ว เป็นแถลงการของพรรคผมไม่ได้กล่าวหาอันนี้เป็นเรื่องที่กกต.
ก็เป็นพรรคที่ตอนนี้เป็นข่าวอยู่แหละไทยรักษาชาตินี่แหละ
ใช่ครับ ไทยรักษาชาติเนี่ยนะครับเอกสารชิ้นนี้เผยแพร่ออกมาทางสื่อมวลชน
ครับ
ในโซเชียลบางส่วนแล้วก็ได้รับประมาณสัก 10 ถึง 11 นาฬิกาวันที่ 7 ซึ่งเป็นแถลงการของพรรคไทยรักษาชาติ
ครับ ที่บอกว่า
ได้
ยืนยัน
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับความเมตตาจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์มหิดลในการรับเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีในนามพรรค
อ่า ฮะ ฮะ ฮะ
แล้วก็มีข่าวอ้างแหล่งข่าวของพรรคไทยรักษาชาติในวันที่7ตอนค่ำว่าเป็นเอกสารปลอม
ครับ คือก่อนวันศุกร์วันพฤหัส
ใช่ครับนี่คือเอกสารที่ได้รับวันพฤหัสตอนสายๆ
แล้วก็รีบออกมาบอกว่าเอกสารนี้ปลอม
ปลอม นะครับแต่เอกสารปลอมเนี่ยตรงกับเอกสารที่ออก ในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่หัวหน้าพรรคแถลงที่กกต.
ฮะ ครับ
ที่ผมไฮไลท์ไว้เนี่ย
อาจารย์รีบเอามาเทียบเลย
เทียบเลยครับตรงครับถ้อยความไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ
ฮะ
เว้นอยู่ที่เพิ่มมาในสีเขียวๆนิดเดียว
ฮะ
นะครับที่เหลือ ตรงกันทุกตัวอักษรแม้กระทั่งจุด
แม้กระทั่งตัวอักษรแม้กระทั่งจุดด้วยซ้ำ
ใช่ครับนี่คือเอกสารที่ได้รับทางสื่อมวลชนได้รับเผยแพร่นี่เอกสารที่มีหัวกระดาษพรรคไทยรักษาชาติ
นะฮะ ครับ ฮะ
เกิดขึ้นในวันที่7 วันพฤหัสที่7สายๆ
ครับ
ได้มีผู้ใหญ่ นะครับประสานงานไป นะครับขออนุญาตไม่เปิดเผยนะครับ
ไม่ต้องเปิดเผยก็ได้ครับ
ผมทราบว่ามีการประสานงานไป เตือนบอกว่า
ฮะ
ท่านอย่าทำอย่างนี้เลย
ครับ
นะครับข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเอกสารนี้เป็นเอกสารจริงหรือไม่ ก็มีบางคน ยอมรับบางคนก็ไม่ยอมรับ
ฮะ
แต่ความเป็นห่วงว่าบ้านเมืองจะเดินไปสู่จุดที่เกิดปัญหาขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็ได้มีผู้ใหญ่ได้พยายามสื่อสารว่าการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์มาในการลงเล่นการเมืองแบบนี้
ครับ
ไม่เหมาะไม่ควรอย่างยิ่งสมควรที่จะได้มีการทบทวนแต่ต้องพูดตรงๆครับว่าการประสานงานผมก็ทราบข่าวมาว่าไม่เป็นทางการมีกรรมการ
ฮะ ครับ
เขาอ้างว่ามีกรรมการบริหารบางท่าน
ฮะ
ซึ่งผมไม่ทราบเป็นใครนะครับ แล้วก็คนในพรรคบางคนได้ยอมรับว่าเรื่องนี้ได้มีการ ไม่ค่อยลงตัวกันในกรรมการ แต่เป็นเอกสารที่ออกมาจากส่วนหนึ่ง
ครับคุณผู้ชมครับ ฟังอาจารย์สมชายผมเชื่อว่าคุณผู้ชมยังไม่อยากไปไหนเดี๋ยวเราหยุดตรงนี้ไว้สักครู่เดียว พักกันสักแป๊บเดียวกลับเข้ามามีเรื่องราวต่อครับ